สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ เจ๊ตุ่มก็มาถอนกล้านะครับพี่น้อง จะมัดกล้าก่อนนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกันนะคะ พี่น้อง ขอให้มีความสุขค่ะ มัดกล้าก่อนเด้อพี่น้องทำงานทำงาน มัดก้าก่อนเด้อพี่น้อง มัดก้าค่อยก็โอ้ย มัดน้อยบอก ล้มป่างง่างเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยก็มัดไม่เป็นเท่าไหร่หรอกนะพี่น้อง แต่ค่อยก็ทำได้ มัดไม่เป็นแต่ก็ทำได้ ค่อยไม่เก่งนะ แต่ก็ทำนาเสร็จ ค่อยไม่เก่งแต่ค่อยก็ทำนาเสร็จนะพี่น้อง มัดก้าก่อนเด้อพี่น้อง นี่เรามาถอนก้า มัดใหญ่ไหม นี่ใหญ่อยู่ด้วยเนาะ พี่น้อง มัดก้าค่อย มันไม่ มันไม่เสมอกันแล้วก็ดึงลงให้มันเสมอกันนะครับพี่น้อง มัดใหญ่ไหม แล้วก็เอาที่มัดก้ามามัดหนึ่งเอามาไว้ อันนี้ก้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ มัดก้าค่ะ มัดก้าก่อนเด้อพี่น้อง มัดเสร็จแล้วเราก็เหน็บตอกด้วยนะคะพี่น้อง ถ้าไม่เหน็บแล้วมันหลุด เสร็จแล้วเราก็มาจับให้มันเรียบร้อยให้มันเสมอกัน นี่ค่ะ ยังไม่เสมอกันเลย อันนี้ยังไม่ ยังไม่เต็มกำดี เดี๋ยวถอนสักหน่อยก่อน โอ้ยมันเล็กเกินไป เดี๋ยวใส่อีกกำหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้เสร็จแล้วค่ะ มัดกะ มัดกะของเราเสร็จแล้ว ได้หกเจ็ดมัดนะ หกมัดบ่ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ กาเราที่เราจะถอน โอ้ยมันห่างพี่น้องลำกระหญ้าเยอะ มีทั้งผือมีทั้งหญ้า เจ๊ตุ่มก็อาศัยร่มไม้ ถอนตามร่มไม้ อันนี้ถอนอยู่ที่ร่มไอ้นี่ แผงโซลาร์เซลล์ แดดร้อนมากพี่น้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ